เอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับ นี่อยู่กับผม Nozomi นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้ มึงจะแหกปากทำไมครับเนี่ยไปเรากดแตะเพื่อเริ่มไปเลย แตะเพื่อเริ่มไปเลยไง ก็สำหรับเปิดมาสำหรับเกมนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับการทดสอบไลฟ์เมื่อวานนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครได้มาดูบ้างหรือเปล่าแต่หนึ่งในนั้นคือพี่จ๋าแน่นอนนะครับแล้วก็ รู้สึกเหมือนไลฟ์ไม่รู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับมันหายไปเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็ได้ลอง reset ค่าเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าไลฟ์รอบหน้ามันจะหายไปอีกหรือเปล่าแต่ถ้าหายไปก็ถือว่าซวยไปนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะครับ ตอนนี้ผมนี่ได้บอกเลยว่าได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าตึงมากนะครับ ตึงมากแต่ผมก็ไม่อยากลองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคือมันสามารถเล่นแบบว่าปรับกราฟิกสูงสุดได้นะครับแต่ว่า คือทีนี้คุณดูขวาบนนะคือแบบว่าเน็ตอ่ะมัน คือเน็ตบ้านผมแม่งอย่างกากเลยว่ะคือผมบอกเลยนะเน็ตบ้านผมอ่ะสู้ อะไรวะเน็ตบ้านผมนี่สู้เน็ตตัวเองไม่ได้เลยนะครับผม ก็ไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะมีไลฟ์ Genshin ไปเล่นนะครับ
商会が栽培した芸商花には十分な露が必要ですが、
ซีโอเดซึวะ
交通の方たちは雨の後のぬくも
คือ น่าจะได้ไลฟ์ผมชอบแบบว่าไลฟ์เกม RPG เล่นเก็บเวลตีมอนชิวๆไปนะครับแล้วก็ อาจจะได้พูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง ถามว่า Genshin ผมนี่บอกเลยว่า skill การเล่นนี่เท่ากับ player level 1เลยนะครับเพราะว่าผมนี่กากมากนะครับเล่น Genshin เรียกได้ว่าแทบจะไม่เป็นเลยนะครับผม วันๆคือเดินเดินตีไปตีมาเรื่อยๆนะครับเดินตีมอนตัวนู้นมอนตัวนี้นะครับหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วนะครับผม ซึ่งผมนี่เก่งมากเรื่องหาเรื่องชาวบ้านนะ เดี๋ยวอย่างเช่นยังไงดี นี่อย่างเช่นนี่เลยดีกว่าเราจะไป quest ประจำวันไง เดี๋ยวน้ำมันซ่อมแซมนะครับ เฮ้ยอันนี้แหละเราไป quest นี้เลยนะครับ สีม่วงเป็น quest ประจำวันนะ เดี๋ยวไปลองทดสอบกันในคลิปนี้นะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะรอดนะดูดิอย่างเร็วอะครับ
晴れましたか？
ไปทางไหนต่อวะทางนี้
いつの間に。
อิซึโนโมนิ เฮ้ยไม่ได้ศักดิ์ศรีเราคือมันต้องบินว่ะ เพราะว่าฉันคือไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้พูดเลย I am Batman ไปเลยแหม เพื่อจะดูตูดการยูนะครับมันชื่อการยูหรือเปล่า ใช่ไหม การจะดูชื่อเราต้องดูการ U G A N การ U การ U โอเค โอเคครับ quest นั้นอยู่ข้างล่างนี่ครับไปเลย I am the Batman I am the Vengeance นี่แน่เชี่ยไม่โดนเหี้ยแล้ว โอ้ ช่วยด้วย โซเซโนจิสึ จิสึจิสึ โหดมากโหดมากกดมั่วบอกเลยว่าจังหวะนี้กดมั่ว กดระเบิดไปอีกทีอิจิโรอิจิอิจิโรอิจิ มัน summon บอสมาใหม่โอ้โหบอกเลยนี่มันใช่บอสเหรอนี่นึกว่าบอสเลเวล100โอ้โหบอกเลยบอสนี่มันหลักเลเวล100แน่นอนครับบอสตัวนี้บอกเลยว่าหลักร้อยหลักเลเวล100ตายไปดิครับน้องชายโดนบอกเลยกูฟันอะไรของกูเฮ้ยฟันอ่างน้ำเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมกูไม่เดินโอ้โห อาบน้ำทำไมอาบน้ำทำไม นี่เราต้องทำลายอ่างน้ำใช่ไหม โซเซโนจิสึ เฮ้ยอย่าไปเล็งมันนี่ นี่เราไปเล็งตัวนู้นดีกว่า นี่แน่ อิมาโกโซทันโจบิโอเมเตโต เชื่ออะไรไม่รู้เชื่ออะไรไม่รู้บอกเลยว่าวิบวับวิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับใช้โล่เก่งจริงอย่าใช้โล่ดิเปิดโล่เปิดไม่ได้อีก ยิง โอ้ยชาร์จก่อนแล้วก็ยิงโอ้ยระเบิดตูม เห็นเขาว่าอ้าวเฮ้ยระเบิดไปแล้วชิบหาย อยู่ไหน ปาระเบิดไฟใส่พี่เหรอฮานามิฮานามิฮานาบิ โอ้บอกเลยปิงแดงปิงแม่งอย่างแดงโดนระเบิดตาย ที่ผมว่าที่มันแหลกๆนะเพราะว่าปิงแดงนะครับเน็ตน่าจะไม่ไหวนะครับ เน็ตน่าจะอ่อนไปผมไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าเน็ตตัวเองน่าจะแรงกว่านะครับ โอเค quest ประจำวันอันแรกเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมโหบอกเลยอย่างตึงนะครับ ถ้าเน็ตผมลื่นแบบว่าระดับแบบว่าที่เอาไว้เล่นพวก Wi-Fi ร้านเกมได้นะผมบอกเลยผมตึงมากแน่นอน เฮ้ย ไอ้ <laughs> bug ไม่ใช่ bug เน็ต ping โอ้โห ping 800ครับโอ้โห ping 800ผมบอกเลย ping 800นะครับ ก็คงจะไม่ได้มาเก็บ quest ประจำวันทั้งหมดนะครับเพราะว่าโอ้โห ping 999โอ้โห ping 999ผมนี่ไม่ไหวครับ ปิดเลยแล้วกันนะครับ ใช้เน็ตตัวเองดีกว่าครับไหนลองดูสิ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเน็ตตัวเองแล้วนะครับมีการ respawn เล็กน้อยนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับก็ไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะมี live stream Genshin ขึ้นมาแล้วนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ผมนี่ตึงแล้วนะครับผม เฮ้ยไอ้ถังนี้ ผมบอกเลยผมเคยโดนเพื่อนแกล้งมาแล้วนะครับ นี่ไงระเบิดตูมไปโกโก้คัน โอ้ยเฮ้ยกล่องเพิ่งหาย หรือมันติดสถานะไฟไหม้อยู่ใช่ไหมกล่องเลยเพิ่งหายนะครับ นี่น้องคีจุดระเบิดจุดไฟบาร์บีคิวปิ้งย่าง เกมนี้มีการทำอาหารแบบว่า skill check ผมชอบนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปนะครับ ไม่เชื่อทุกคนดูนะครับ ตักแตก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 ใหญ่และช้ามากนะครับ คือรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นเลย ไม่เร้าใจนะครับผม มันต้องแบบว่าต้องแบบ Dead by นะครับผมโหบอกเลย Dead by ในของจริง ตึงมาก แล้วก็สำหรับผู้เล่น return นะครับ ก็จะได้ของนะครับ ผมบอกเลยว่าของนี่แบบว่าได้เยอะมากนะครับ ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆคือมันได้เพชรนะครับ แม้วันแรกๆผมได้เพชรมา200-300เพชรแล้วนี่ก็ได้เพชรที่400แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่า signature ของเกมนี้เลยก็คือกาชานะครับผม ไหนดูซิทะเลดาว แห่งเปลวเพลิง มันไม่ได้มีความเข้ากันเลยนะ ทะเลดาวกับเปลวเพลิงเนี่ยทะเลดาวแห่งเปลวเพลิง อ๋อ เป็นไฟที่เป็นเหมือนทะเลดาว เพื่ออะไรวะ เหลือเวลาตู้นี้อีก4วันนะครับ ก็จะตู้นี้ก็จะน่าจะจากลาแล้ว โอ โยอิ โยอิ โยอิมิยะ โยริมิยะ คือชื่อมึงเรียกยากเหลือเกินนะครับผม รู้สึกว่ามันจะสามารถ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเหมือนว่ามันจะสามารถ
爆弾持ちすぎたのかな。
บักกุบัมบักกุบัม บักระเบิดนะครับ รู้สึกเหมือนว่ามันจะสามารถลองตัวละครได้นะครับ แล้วก็อ๋อแล้วก็ Genshin ID นี้นะครับ ไม่ใช่ ID ของผมนะครับ ผมพูดเลยนะครับ ว่ามันเป็น ID ที่ผมขอพี่มาเล่นนะครับ พี่จ๋านะครับ ก็ แล้วเขาก็เหมือนจะให้ผมมาเลยนะครับ ผมก็เลยยึดเลยละกัน <laughs> ก็ยึดเลยละกันนะครับ มัน ID ที่เล่นเอาไว้ได้ค่อนข้างไกลระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งเก่งเวอร์เก่งวังอะไรขนาดนั้นนะครับชิงโอ้ยังมีต้องรับอีกเนี่ยกดรับทั้งหมดไปเลย แล้วก็ลบข้อความที่อ่านแล้วโอเคระบบเกมนี้ผมบอกเลยว่ามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ผมยังบอกไม่หมดจริงๆนะ เพราะมันเยอะจริงๆ skin ตัวละครนะ skin ตัวละครว่ะ คือตัวละครยังสุ่มได้ยากเลยจะให้กูซื้อ skin อีกเหรอแล้วรู้สึกว่าอันนี้น่าจะต้องเติมนะครับ ใช้เงินจริงเติมนะครับไอเพชรตัวนี้ นี่มันชุดของใครนะไอดายุกป่ะมันชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะดุกชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับตัวนั้นอันนี้น่าเติมอันนี้น่าเติมนะครับบัตรพรแห่งดวงจันทร์นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เลยนะครับ อุปกรณ์อัพเวลอัพตัวละครอัพอาวุธไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยนะครับ ผม เล่นเนี่ยคืออันนี้ผมไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยนะครับ ว่าจะแบบเลื่อนขั้นตัวละครอัพตัวละคร อัพอะไรผมอัพทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะครับ เล่นคือแบบว่าเล่นไล่ตีเป็นอย่างเดียวนะครับ ถ้าว่าได้ผมไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ผมก็คงไม่ไหวนะครับ คือแบบผมขี้เกียจเล่นมากๆนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องอะไรผมก็ไม่ได้อ่านเลยนะครับ คือแบบว่าช่วงแรกๆอ่านอยู่นะครับ แต่คือช่วงหลังพอรู้ว่า เหมือนกับแบบมันเป็นเกมแบบ super open world นะครับ ที่มันแบบว่า ไม่มีเนื้อเรื่องคือแบบว่าไม่มีจำกัดนะครับ ผมก็เลยแบบว่า คือถ้าเราไม่ว่างจริงก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เสียเวลานะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆนะครับ ว่าเสียเวลามากนะครับ แล้วทีนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ map มันค่อนข้างที่จะใหญ่จริง ๆ นะครับ ผม มันสามารถซูมได้ขยายได้ รู้สึกหน้าด้านล่างมีอีกนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีเกาะใหม่ที่เปิดมาอีก อันนี้เกาะนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ผมยังเปิดไม่ได้นะครับไม่ทำ quest แล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะมี ที่อื่นให้เปิดอีกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะมีรู้สึกว่าจำได้ว่ามันจะมี map ใหม่อัปเดตมานะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ย multiverse ที่เป็นไปได้ไม่สิ้นสุดนะครับ แบบว่า มันแบบว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ผมสุดยอดจริง ๆ นะครับอ่ะสำหรับเกม Genshin Impact ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะได้มี live stream พวกเกมRPG แบบนี้นะครับ จริงๆ อยากทำเกมIntegral Factor เหมือนกันนะ แต่ว่า ID น่าจะบินไปแล้วนะครับผม เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วผมก็ไม่ได้จำ ID ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็เลยแตกไปแล้วนะครับอ่ะ พอซูมใกล้ๆภาพมันก็ไม่แตกนะ แต่ไม่รู้ว่าในคลิปภาพจะแตกหรือเปล่านะครับเพราะผมปรับ ภาพเนี่ย ผมตั้งค่าภาพมันไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าเวลาเล่น ผมเน้นเล่นนานนะครับพอเวลาเล่นไปนานๆเนี่ย ผมกลัวว่า โทรศัพท์ผมนี่มันจะโหดร้ายนะครับ ปรับไปทางต่ำซะมากกว่านะครับ แล้วก็มีอะไรนะ render กลางนะครับ หรือจะเอาแบบว่าปรับแบบ คือปรับกลางเลยก็ดีเหมือนกันนะ ก็จะสูงมากเลยว่ะ ก็ไม่เป็นไรก็มาดิ ก็ปรับกลางไปเลยนะกันนะ คือจริงๆโทรศัพท์ผมมันไหวแน่นอนนะครับ ไอ้ใช่หรือไม่ไหววะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห เป็นภาพแบบว่า แหลกว่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าปรับต่ำๆดีกว่านะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเวลาอัดไปด้วยแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เอาค่าเริ่มต้นแล้วกันแบบค่าเริ่มต้นแล้วกันนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ภาพมันไม่นี่ละ ภาพมันเป็นแบบว่าโหลดทันแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นที่เน็ตด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับGenshin Impact นะครับ เดี๋ยว หาที่ปิดคลิปสวยๆดีกว่านะ ตรงไหนที่มันสวยๆบ้างวะทุกคน ผมว่าที่น้ำแข็งเนี่ยสวยเชื่อผม ผมเรียนมาผมรู้นะครับ ไอ้ quest ด่านน้ำแข็งเนี่ยเป็น quest ที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะครับ เพราะว่าแม่งหนาวนะครับ มันมีโอกาสที่จะทำให้เราติดสถานะหมอลำได้นะครับ ที่ไหนสวยๆเอ่ย ไม่รู้จะเรียกว่าสวยดีหรือเปล่าเพราะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผม เดี๋ยวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปแม่งจะยืดยาวมากนะครับเดี๋ยวก็ขอบคุณทุกคนทุกคนทุก ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปในวันนี้นะครับสำหรับGenshin Impact นะครับสำหรับเกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเยอะจนแบบว่า ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาเล่น ผมไม่อยากจะพูดนะครับว่าเล่นเล่นยังไงก็ไม่มีวันหมดนะครับเพราะมันจะต้องมีไอ้พวกคนที่มันแบบเอ้ยผมเล่นหมดแล้วครับผมเล่นเนื้อเรื่องตันแล้วนะครับรออัปเดตเนื้อเรื่องใหม่นะครับก็เก่งครับคุณว่างนะครับดีมากนะครับคนว่างคนเก่งทั้งหลายนะครับ หลายคนไม่ได้ว่างไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆนะครับก็ มีอะไรให้เล่นเยอะนะครับเกมนี้อ่ะ จากกันไปที่วิวภูเขานี่แล้วกันนะโอ้โหสวยมากสวยมากๆสวยกว่านี้ก็ต้องเมียผมมาล่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะครับตอนนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม บ๊ายบาย เอ๊ะรู้สึกเหมือนมันจะมีระบบถ่ายรูปด้วยหรือเปล่าวะ อยากถ่ายรูปวะมันถ่ายยังไงวะ เอ๊ะแบบพิเศษอธิษฐาน Battle Pass Quest ช่องเก็บของที่บันทึก เอ้ยอ๋อนี่ไงกล้องถ่ายรูปโอ้โหกูมองไม่เห็นได้ยังไงกันครับเนี่ย กันนะแล้วก็นะนี่คืออะไรอ่ะโอ้มีปรับมุมด้วย ยังไงต่อวะ กำลังเขียนกวีเลยครับอาบิโดนะเขียนกวี นี่คืออะไรอ่ะอ๋อซูมใกล้ไกลนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อทำหน้าตาหน้าตาจงหลีเลยดีกว่า เขาเริ่มต้นเอ้ยผิดหวังว่ะ นี่คือหน้าผิดหวังแล้ววะ
いい景色だね。休憩中にこの景色を絵にしようか。
อ๋อใช้เวลาโหลดหน่อยนะครับ นี่อะไรเนี่ยอ๋อมีท่าให้ด้วยโอ้โหมีท่าให้ด้วย นี่มันอัลบิโดนะ อะไรเนี่ย โอ้มีเบลอพื้นหลังด้วยโคตรตึงนะครับ เย็นแค่มุมนี้โคตรเท่ครับ <laughs> กูเล่นอะไรกูเนี่ย ยังไงต่ออะ ได้แล้วมั้ง เอ้ยกดถ่ายไปเลยโคตรเท่มองแบบหางตานะครับจากเท่ครับ อ่ะจากกันไปแค่นี้นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมบ๊ายบาย